ยน และคุณแม่สุนันท์ วงศ์สกุล ขอขอบคุณที่ท่านยินดีต้อนรับผม ให้เป็นสมาชิก ในครอบครัวท่าน
เหนื่อยเหนื่อยเจอบรรยากาศแบบนี้
และผมก็ขอบคุณทุกๆคนในครอบครัววงศ์สกุล
ผมไม่เคยเจอแบบร้อนๆนี่
ผมมีความทรงจำดีๆมากมาย ตลอดเวลาที่ผมพักที่บ้านของคุณ ในช่วงสงกรานต์ นั่นทำให้ผมรู้สึกว่า ตกลาผมนั้นเป็นคู่กัน ที่รักของผม วันนี้คุณสวยมากๆ
วันนี้ผมสวยมาก
ผมจำ ครั้งแรกที่เราพบกันในอิตาลี จากนั้นผมได้เรียนรู้อะไรอีกมากมายจากคุณ คุณทำให้ผมรู้ว่าครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต
ยังไม่หมดเหลือแต่ก้าง
ผมมีความสุข ที่จะทำสิ่งต่างๆร่วมกับคุณ ผมชอบไปสวนสาธารณะด้วยกัน ทำอาหารด้วยกัน และชอบปั่นจักรยานไปกับคุณท่ามกลางแสงอาทิตย์อบอุ่น ผมชื่นชอบในความแข็งแกร่งและกล้าหาญของคุณ ความมีชีวิตชีวา ความสนุกเฮฮา และความอบอุ่นที่คุณให้กับผมและครอบครัว ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีมากมายที่ได้ใช้ชีวิตด้วยกับคุณ
โอ้โห
แต่ใช้โพยอะนะ
<laughs> เฮ้ยดีนะที่ไม่ใช่โพยหวย
ที่รักของผม
โพยเหมือนกัน
การที่คุณได้เลยผมนั้น มันไม่ใช่หนทางที่ง่ายสำหรับชีวิตเลย คุณต้องจากชีวิตในเมืองไทย
ใครเขียนให้
อย่างเยอะอะ
ก็โพยนะ
ผมรู้ว่านี่คือก้าวสำคัญของคุณ ผมไม่สามารถสัญญากับคุณได้ว่า ทุกสิ่งจะเป็นเรื่องง่ายๆในฮอลแลนด์ แต่มีหลายสิ่งที่ผมอยากจะแชร์กับคุณ
หาไม่เจอ
ผมขอสัญญาว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ผมจะทำให้คุณมีความสุขและอบอุ่น เหมือนเวลาที่คุณได้อยู่กับครอบครัวคุณและครอบครัวของผม
ครอบครัวผมและครอบครัวของผมนะ
ก็
มันมีและไงและเข้ามาและจะคล้ายๆผัว
ผมสัญญาว่า
และนั่นมันก็น่าครอบครัวคุณและครอบครัวของผม
ผมจะช่วยเหลือคุณ
และครอบครัวคุณและครอบครัว
ในการใช้ชีวิตที่ฮอลแลนด์
และครอบครัวและของคุณ
กินแล้วปากเหม็นตามไม่ฟัน
ผมต้องการให้คุณได้ทำใน
ตดเหม็น
อ๋อตอน
สิ่งที่คุณรัก